เติ้ลบอดเครื่องเปิดเองก็ได้
มาออกมาเลยนะ
ชื่อมองนะเจ๊
ไอสัตว์มึงช้าจังวะ
แปลว่า
รู้รู้
อ้าวมึงแล้วมึงไม่เปิดอะไรสัตว์
ช่างมันเถอะครับเพื่อนผมมันก็ตั้งกันครับชื่อมองนะเจ๊
อ้าว แล้วมึงบอกมึงจะเปิดไม่ใช่ไง
ก็กูนึกว่ามึงไม่มีสัตว์
มอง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 
มามาการโซนลีดเดอร์
ชื่อมอง
เออมึงมึง
เก็บดี
รอก่อนเดี๋ยวมันเปลี่ยนวาล์วแล้ว
เจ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  ชื่อมองนะเจ ตอนนี้ก็สองขวบครับ ชื่อ
เฮ้ย
รายชื่อครับ ก็มีรายชื่อครับตอนนี้มีอยู่เก้ามองแจ้ครับมองเขียวมองแดงรวมกันเป็นมองเรนโบว์นะครับอยู่ในประเทศไทยสักทีนะครับ
ดีโวด้วยไลกิ้งด้วย
บอดเป็นเหี้ยไหมเนี่ยไม่ไม่นี่สักตัวเลย
ใช่ครับบ้านเลยครับโรงเรียนนี้บ้านมา
ไม่ไม่มีบัฟเลยเหรอเนี่ย
บ้านเป็นดอกไม้นะครับ
ไป
มีหลายคณะนะครับหลายสาขาชื่อมองนะเจวิทยาคมครับ
ไอ้ก๊อฟ
บ้านเลยครับโรงเรียนนี้บ้านมา
บัฟ ที่มันกดอะไรวะ
ชื่อมองนะเจ
วิทยาศาสตร์
กัดเล่นหน่อยกัดเล่นหน่อย
มีหลายคณะนะครับหลายสาขา
เฮ้ยฟินิกฟินิกลงตุ๋ยข้างหลังนะระวัง
ตอนนี้มีอยู่เก้ามองแจ้ครับมองเขียวมองแดงรวมกันเป็นมองเรนโบว์นะครับ
ตายไม่ต้องเติมนะตายไม่ต้องเติมเคลียร์ให้หมดแล้วก็ กลับเลย
ไอ้เหี้ยปั๊มไม่ได้อะ
เอาวาซ้าย
ขอบคุณครับ
มองทำไมรูปกิวมันมองไม่ค่อยเห็นวะ
ครับ
เดี๋ยวก็เป็น
โดนซีดว่ะรูนมาขึ้นมาพ้นนี่รูนมาพ้นนี่
ตีหลังหน่อย
กี่อย่าปิดนะกี่อย่าปิดนะเคลียร์แลนด์หน่อยช็อปช็อปเคลียร์แลนด์หน่อย
ในกลุ่มอ่ะในกลุ่ม
ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว
โดนอะไรวะ เฮ้ย โดนธนู โดนหน้าวับหน่อย
ในกลุ่มเคลียร์หน่อยอ่องที่ไหนเนี่ย
รู้ดี
ทำแล้วเข้าดงแล้วฮัลโหล
ว่าไม่ควรรักเธอ
โอ้ยอ่องหน่อย
เนี่ยกูไอ้ต้าอยู่ในดงอ่ะเข้ามาเหลือ
รู้ตัว
เฮ้ยโดนซีดในกลุ่มโดนซีดโดน
นิดเดียว
แต่ห้ามใจไม่ไหว
ซีด โอ้ยพ้นไว้ดิพ้นไว้ดิพ้นไว้
ปั๊มบันไม่ขึ้นเลยวะ
ไม่เข้าใจ
ดิพ้นไว้ดิ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
จริงๆหรือไกลกัน
นิดหน่อยระยะกาดเออตาย
เกินไป
อ๋องมามายิงทางขวาหน่อย
ตัว
จึงทำให้
อ๋อง
โดนซีด
ฉันตกหลุมรักเธอ
ยิงได้
มันบัฟไม่เต็มมันดิ
ขอมอง
เออไอ้เหี้ย
โอ้ย
อยู่ไกลๆก็พอ
damage ไป damage ไปลุนพ้นไว้ลุนพ้นไว้ดิดไม่ได้ดิดไม่ได้โดนเหมือนกัน
ขอมอง
เดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวหายแล้วใจเย็นเดี๋ยวหายแล้ว
เฮ้ยแก
จากที่ตรง
แก้แมนดาหน่อย
มุมนี้ แค่ได้มาดูแลใกล้กันเป็น บางที ก็ทำให้ใจมันมีความสุขมากพอ
เอเอบีตี้หน่อยครับ
เธอไม่ต้องรักหรือมีฉันอยู่ในสายตา เธอ
ซ้าย
ปล่อยซีทีปล่อยซีที
ไม่ต้องมองลงมาเวลาที่เจอ
กลุ่มในในกลุ่มในกลุ่ม
เฮ้ยนุกกิโย
ลงลงสายล่างมาลงสายล่างมาลงสายล่างมาโยกลงสายล่างอย่าให้ซีทีวิ่งลงขวา
แค่ให้ฉันรักเธอแค่ฝ่ายเดียวไม่จำเป็นต้องคิดถึงกัน
เดินตรงนั้นน่ะ
เออ
แค่เพียงเท่านั้นก็พอแล้วเธ
ยิงเจ็ดเอา อ้าว
ขึ้นขวาบนขึ้นขวาบนขึ้นขวาบนไว้ขึ้นขวาบน
อ
ขำแล้วเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
เพื่อเธอ ทำให้ได้ทุกอย่าง
ติดอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
โดนตีอีกแล้วอ่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่
เพื่อเธอ
ใครโดนใครโดน
ได้แค่มองก็รัก
ตีหนุ่มแก้แมงดาหน่อยครับ
เฮ้ยปล่อยปล่อยซีทีเข้าด้วยดิปล่อยซีที
เพราะฉันเข้าใจดีถึงในความแตกต่างไม่อยากจะทำให้เธอลำบาก
แล้ว
แก้แมงดาหน่อยเจ๊แจ๊
หัวใจ เธอไม่ต้องรักหรือม
ขึ้นขวาบนมาขึ้นขวาบนมาโซีนจะ
ฉัน
โอ้ยโดน
โดนทับ
อยู่ในสายตา
ทับแล้ว
นุกบอดเกือบหลุดนะ
เธอไม่ต้องมองลงมาเวลาที่เจอฉัน แค่ให้ฉันรักเธอแค่ฝ่ายเดียวไม่จำเป็นต้องคิดถึงกัน
เก็บในกลุ่มเก็บในกลุ่ม
ยังเดินไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
แค่เพียงเท่านั้นก็พอแล้ว
ในกลุ่มลุ้นไล่มา
เอที
เธอ
เคลียร์หน่อย
อยู่ท้าย เอทีอยู่ท้าย
มาหน้าธงมาหน้าธง damage ซ้าย damage ซ้าย
ซ้ายเขาจับแล้วซ้ายจะจับแล้วจับแล้ว ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะ
เธอไม่ต้องรักหรือมีฉันอยู่ในสาย
กลับมากลับขวากลับขวาบน
เธอไม่ต้องมองลงมาเวลาที่เจอฉัน แค่ให้ฉันรักเธอแค่ฝ่ายเดียว
ยิงเสร็จแล้วกดตัวดำด้วยดิวะ
กดอยู่เว้ย
แค่เพียงเท่านั้น
ดูอยู่ไอ้สัส
กดอยู่เนี่ย
ตั้งแก้แมงดาหน่อยครับ
ตาไทยกูไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ
เธอไม่ต้อง
โยกโยกมาหน้าหน้าทงโยกมาหน้าทง
ลุกลุกฟีนิกขวาล่างเยอะฟีนิกขวาล่างเยอะ
โยกซ้ายโยกซ้ายมาซ้ายโยกซ้าย
เธอไม่ต้อง
หมดแล้วขวาล่างอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำให้อยู่เรื่อย
มาหน้าทงมาหน้าทงมาหน้าทงนี่มาหน้าทงโยกตามมา
กัดแล้วนะวะ
เฮ้ย เอ ที เอ ที อยู่ข้างบนน่ะนุก
กัดแล้วนะวะ
เมฆถอยมายิงให้หน่อยเดี๋ยวกูเข้าไปค้ำให้
ในกลุ่มในกลุ่มเยอะเลย
ยิงแล้วยิงแล้ว
มาเลยขึ้นมาเลยมา ตั้งบนก่อนตั้งก่อนตั้งในแลนตั้งในแลนได้ไหม
ขวาล่างเต็มเลยสล็อต
ลูกบอดเชื่อมโรด
เฮ้ยซื้อใส่ลงมันเต็มเต็มลงเลยเมื่อกี้
บ้านไหนวะ
ตาลเชื่อมโรดหน่อยดิ ตาลเชื่อมหน่อย
โอ้แม่งยิงไงหมดแล้ว
เอาอะไรวะไม่มีอะไรแตก
ขึ้นบนเลยขวาล่าง
เฮ้ยเพิ่งสี่ทีครับ
กูยิงแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยบัตรร้านหน้าม้ามาออกมาหน่อยดิ
ยิงแล้วกูยิงหมดกูยิงหมด
ออกมารวมเลยออกมารวมนอกบ้านเลยออกมารวมนอกบ้านเลยออก
เฮ้ยยึดได้แล้วยึดได้แล้ว
ยึดได้แล้ว
ออกไปเลยออกไปเลยเข้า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  ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เยโวแล้วโวแล้วเดินเลย
ขึ้นไปปิดทองขึ้นไปปิดทองข้างบน ขึ้นไปปิดข้างบนก่อนเลยกล้าขึ้นไปเลยกล้าขึ้นไป บัตรลัดให้หน่อย
ต้องตีหินนะ
ทับไปเลยทับเข้าไปในหินก็ได้
จับแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เทียน
หน่อยดิลุงพ้นคำไม่หน่อยดิ
มาโดนเสร็จแล้ว
ไอ้เทียนไอ้สัตว์ไอ้ข้างๆแม่งมองแล้วเฮีย
เข้าหินเลยเข้าหินเลยเข้าหินเลย ไหลเข้าหินได้ไหลเข้าไปเลย
เห็นมันอยู่คาดงอ่ะ
เออแล้วก็พ่นกูนี่แหละ
เฮ้ยกูอยู่ในหินคนเดียวเนี่ยฮัลโหล
เออไปเลยไปไปเลยไปไปหินเลย
ไปแล้วนะ
เฮ้ยมาโดนซิดอื้อเลยไม่เข้ามา
แล้วมันเดิน
damage นะวะ damage นะวะ
เดินไม่ออกเลยว่ะ เดินไม่ออกเลยว่ะ
ดันลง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 เป็นระเบิดข้างล่างหน่อยดันลงเลยดันลงเลย
กูตาย
อันระเบิดได้ระเบิดไปก่อนเลยครูดาวมันทันอยู่แล้ว ล่างเลยระเบิดโซนข้างล่าง
เดี๋ยวแหลกไอ้เหี้ย มันแหลกไอ้เหี้ยมันมั่ว
มันมันระเบิดหน้าวาร์ปอย่างเดียวมันระเบิดหน้าวาร์ปอย่างเดียวถอยออกมาให้อย่าให้โดนระเบิดพอ เร็วตายเติมมา
อุ้ย โดนระเบิด
เฮ้ยพอดีพอดีพอดีเร็วเร็วรีบเติมรีบเติมอย่าให้มันถึงห้าทีดิ ปีหน้าบ้านปีหน้าบ้านอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงนะน่ะดาวมันหมดแน่เพิ่งลงนะ
โดนหอนเฮ้ยวับหายหายแล้ว ลูกบอลหลุดไหนโลไปออก
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน ตั้งฝั่งซ้าย ขี่มาได้ไหมเก้
โอ้โหโดนกูเมดดอกเดียว
เฮ้ยมึงอย่าแหลมให้มันแอโร่ดิ
อ๋องออกมาตรงภูมิเนี่ย
มายืนฝั่งซ้ายไว้ดิมายืนฝั่งซ้ายไว้
โอ้พ่นหน้าวับหน่อย
เก้มาได้ไหมเก้
ยืนอยู่ยืนอยู่
มามามาตั้งเลยลงดันแล้วดัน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 มาดันมาจับจับ
เอาแลนมาดิเอาแลนกับแลน
เฟิร์สกันแลนเฟิร์ส
ดันลงทับทับ จับเลนเจอร์เห็นไหมเลนเจอร์กินสันหน่อย
ค้างกันเหรอ
กูหัวใจดันใช่ไหม
นี่คือเธอจริงๆคนเดิม
เอ้าดูขำแล้วเร็วๆมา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 
ดีแล้ว damage ไป damage ไปเลนเจอร์ดีแล้ว
ขำดงผักแล้วโหล
วิ่งอยู่
ไปว่ะโดนไป
มากับโอแล้วเนี่ย
ต่อแล้ว
ไหลแล้วไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาก่อนไหลขึ้นมาตั้งก่อน
ค้างค้างมาก
ขึ้นมาตั้งข้างบนก่อนขึ้นมาตั้งข้างบนก่อน ให้มันดามาหน่อยช็อปช็อปแก้มันดามาหน่อย
โดนปวดหมดตัวแล้วเนี่ย
เทียนวิ่งเทียนวิ่งเลยเทียนวิ่งเลย
เฮ้ยตั้งข้างบนได้เพิ่งเพิ่งไม่เป็นไร
ไม่ได้
ตายเติมมาก่อนตายเติมมาก่อนตายเติมมาตายเติมมา
เติมไม่ได้อยู่หน้าบ้าน
ยิง
ทิ้งเลยได้ปะ ตั้งตั้งตั้งข้างบนก่อนตั้งข้างบนก่อน
กูค้างมากเลย
เข้าไปขวา
เกโดนตี
ตั้งข้างบนเราตั้งข้างบนเราตั้งข้างบนก่อน
แจ๊บเบสเบสเบส
เก็บในกลุ่มเก็บในกลุ่มของ
โอ้โหเก็บในกลุ่มอะไรวะกูเล่นเรนเจอร์
ก็ยิงในกลุ่มดิ
กูโดนอะไรไว้ยิมเนี่ยโดนไว้ยิม
แต่ตั้ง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 
ปัดหน่อยปัดหน่อยปัดปัดเลนเจอร์หน่อยโดนไว้ยิมโดนไว้
น้ำว่าไงนะ
คุยทองคุยทองคุยทองไปแล้วเข้าหินเร็วๆเดี๋ยวกันหินให้เองเร็วๆเป๊กเป๊กเป๊กถอยมาเป๊กเดี๋ยวนุกพายุ คุยทองก็ดันกลับมา
อ้าวว่าไปไหนวะเนี่ยแม่
เข้าหิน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 เคลียร์ยัง หินโล่งอยู่หินโล่งอยู่สามเป็นไงบอกหน่อย
สามกันอยู่
สาม
บ้านผัก
ตีเลยตีเลย
เออ
ดันออกมาเลยดันออกมาเลย
ยิงหมดยิงหมด
ลงซ้ายลงซ้ายอย่าอย่าเดินทางขวานะทางขวาเดี๋ยวโดน damage มาได้ติดซ้ายติดซ้าย
กูค้างอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โดนอะไรวะ
ค้างอะไรใครอ่ะ
เยอะเน็ตหลุด
แก้บันไดหน่อยแก้บันไดหน่อยติดสายล่างไว้ดิหน้าบันไดไว้ดิ
แลนไม่นุ๊ก
เฮ้ยขอเครื่องหน่อยได้ไหม
แก้มันดาวเลยครับไอซีดวะ
ไม่เป็นไรเขาติดนั่นแหละมันติดนั่นแหละมามาเคลียร์ในกลุ่มเนี่ยพ่นไว้พ่นไว้
ขอเครื่องหน่อยเปิดเปิดโดน
กองกองกองมีซิดป่ะกอง
มีมี
กองมาซิดข้างบันไดเลยซิดซิดซิดทับไปเลยเนี่ยกองมาซิดทับเลย
คำพูดจาที่เธอใช้
มาติดสายล่างนี่มาติดสายล่างไว้พวกเรามาติดสายล่างไว้ใช้ได้เดี๋ยวเคลียร์เสร็จแล้วดันเลยมาเร็วๆมาสายล่าง
มีหมดแล้วกอง
ติ๊กใส่เลยนะคาโดเนี่ย
เฮ้ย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 ไม่ต้อง
ติดไปแล้ว
เราโดนเราโดนซิดอยู่เราโดนซิดอยู่ระเบิด
อ๋อไม่เป็นไรเราโดนซิดอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหายก่อน
เกโดนติ๊กเกโดนติ๊ก
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
คนไปเรื่อยคนไปเรื่อย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแลนไม่ได้ว่ะ
โอ้โหโดนอะไรวะ
ซ้ำสองแล้วไง
โอ้กูโดน
ไม่เป็นไร damage ไว้ damage ไว้ damage ไว้ไม่เป็นไรมามามา
ชาโดโยงอยู่ชาโดโยงเคาะเคาะ
พุทแลนใหม่นุ๊ก
แต่ไม่ได้หรอไม่ได้
ผมมาขึ้นหน่อยผมมาขึ้นหน่อยมันปั่นปลาอยู่
ลุนพ้นหน้าวาร์ปไว้ไอ้เบนโต
เตรียมนะ ทีเปิดได้แล้วใส่เลยนะ
เฮ้ยขอ เครื่องหน่อยได้ไหมอ่ะ
เตรียมเตรียมจะได้แล้วสิบวิสิบวิสิบวิเตรียมเตรียมเตรียม
หนึ่งเก้ตาย
เอ้าใครหลุมวะ
มองกันแค่หน้าตา
แต่กิ้งกูหน่อยดิแต่กิ้งกูหน่อยดิ ฟินิกฟินิกวัวด้วยฟินิก
แก้มันดาวหน่อยตีแก้มันดาวหน่อยครับ
นุกฟินิก
ในหลุม
มาแล้วมาแล้ว
แม่งเอ้ยกล่องกูไอ้สัตว์
แก้มันดาวหน่อยตีแก้
ไปไปไป
วัวหน่อยวัวหน่อยแต่กิ้งกูด้วย
ความรักกระจายอยู่ในทุกส่วน
ข้างหลัง
รักแท้
ดูทำหน่อย
แบบของฉันก็คือจะทำเพื่อเธอเติมความหอมละมุนในความ
เฮ้ย ranger แข็งเนี่ย
ยิง
ไม่สนใจกูเลย
รู้ว่ารักที่แท้แค่ไหน
มาดิปั๊มให้
ยิงเลย
พร้อม
damage VIP เลยนะวะป่ะ
มามาดันมาซ้ายล่างเนี่ยจับแล้วเนี่ย
เธอตลอดไปขอแค่เพียงเธอเปิดใจมองมาที่ฉันเธอจะพบ
ผัดเติมหน้าบ้านก็ดีดิทำตรง วี ไอ พี ด้วยเราเข้ามาตั้งไม่เคลียร์ยังอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
จับสิเธอหัวใจ
จับมันหน่อย
ฉันได้ยินไหม
เกียร์ในกลุ่มครับเกียร์ในกลุ่ม กิโอกิโอในกลุ่ม
เร็วดิเคลียร์หน้าให้หมดแล้วเนี่ยบากีมันตายแล้วเร็ว
คำสัญญาจะรักก็เพียงแค่เธอ
ดันออกดันออกดันออก
แต่กิ้งหน่อยแต่กิ้งหน่อย
อยู่ตรงชั้นหนึ่งกับผม
โอ้ย
ชั้นหนึ่งกับกูเร็วๆ
ไปเลยดันออกเลย
แบบของฉันก็คือจะทำเพื่อเธอเติมความหอมละมุนในความรัก
เจ็ดไปแล้ว
ให้เธอรู้ว่ารักที่แท้แค่ไหน
เฮ้ยไม่มีทูล่าโดดโดดเล่นในบ้านเมื่อกี้ดูด้วย
ตื่นนอนฉันจะคอยกอดเธอ
เคลียร์หน้าวัดก่อนนะ
ไปขอแค่เพียงเธอเปิดใจมองมาที่ฉัน
รูนไปพ้นเลยรูนไปค้ำเลยรูนไปค้ำผักเลยไอ้วินคิมสันให้ได้เอาให้โมตายทีดิ
อยู่ตรงนี้ไม่ไกลจาก
ให้มึงดาวหน่อย
หัวใจฉันได้ยินไหม
ช็อปช็อปแก้มดาวหน่อยช็อปอุ้ยเออ
เร็วเร็วไม่ไม่เนี่ยเนี่ย
ฟินิกซ์ดีโวหน่อย
เร็วเร็วดิรีบเคลียร์ดิเนี่ยได้แล้วเนี่ยตั้งโวตั้งโวแล้ว defender ตั้งโวแล้ว defender เร็ว
ก็เพียงแค่
ไม่เยี่ยกูแหลมไปโดนยิงว่ะ
โอ้โห ไปไว้
ตั้งไว้ก่อนนะตั้งไว้ก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง
กิ้งหน่อยแต่กิ้งหน่อยใครก็ได้แต่กิ้งหน่อย
แล้ว
โดนติด
โอ้ย
เธอ
ตามจอร์ด
รักจริง
โอ้
ติดซ้ายไว้ติดซ้ายไว้
เออดิกูเต็มเต็ม
ติดซ้ายไว้ติดซ้ายไว้
ฉันได้ยินไหม
มีไปหมดอ่ะ
กูนี่แหละ
ขอใจเธอ
ติดซ้ายดิอย่ายืนขวา
เจเจ
ขวา
พร้อมทุกคำ
ฟินิกซ์ดีโวหน่อยช็อป
แล้วมันเดินได้ไหม
แค่เธอ
เ
มูนมูนมูน
โดนโดน
ไม่โดนมาไหมเอายังเอายังเอายังพร้อมยังเจอมันแหลมแล้วเนี่ยตั้งโว
ไอ้นุ๊กดิกูว่านุ๊กดิกูว่ากูโดน
เกก็โดน
แกแมงดาหน่อยแกแมง
โดนเลยว่ะรอบนี้โดนเลยว่ะไม่เป็นไรรอกูดาวรอกูดาว
ย้ายรถไล่หน่อย
damage ไว้ damage ไว้ damage ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนแล้ว
VIP ล้าไว้เดี๋ยวรอรอเลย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 
เหมือนวันที่เคยมีกันอยู่แม้วันนี้เธอจะไม่อยู่ก็ไม่ได้คิด
ทำไมไม่อัพล่ะเก้
ชีวิตมีใคร
โดนติดครับ
ยังเหมือน
มันรวมไม่ได้วิ่งเลยรวมเนี้ยหุ่นเอารวมไป
มามามา
ค่อยเติมเรื่อยๆดีกว่า
เปลี่ยนฉันที่มัน
มาก่อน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 เร็วๆรอหายดิมันอยู่ที่เราอ่ะถ้าเราเติมกันก่อนที่ว่ามันจะนี่ได้เราก็ได้อยู่มามาเคลียร์
หายหรอก
เออมันเราเติมแล้วปั๊บเรานั้นเลยรวมแป๊บเดียวแล้วก็ดันเลย
มึงมาแล้วนะเชื่อมึงดิมาเนี่ยมาซ้ายเนี่ยเคลียร์หมด
แหกหน้าบ้านก่อนเลยเหี้ย
ฉันยังซื่อสัตย์ยังไม่อาจรักใคร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผลักลงมาบวกแล้วเนี่ยเอาดิ
จับแล้วเนี่ย
พับเลย
ทับดิเลนเจอร์เห็นป่ะเลนเจอร์เห็นป่ะ
ฉันก็ยังจำแค่เรื่อง
เจอยิงตัวบน
ฉันยังทำมัน
เอาป้อนกี่โยปั่นหน้าวะป่ะ
ยังมีชีวิต
ขอมาหน่อยดิ
ติดอยู่กับความ
เอกดีโวหน่อย
ทรงจำและ
แม่งโดนปั่นนะวะ
แม้ต้องมีฉันเพียงผู้
สายเติมสายเติมไปเรื่อยเลยสายเติมไปเรื่อยๆขึ้นไปค้ำเก็บเลนเจอร์ให้ตายแล้วบอกด้วยใครฆ่าเลนเจอร์ตายแล้วบอกด้วย
ค้ำอ่ะค้ำได้แต่แลนแลนขึ้นให้กูวิ่งได้ปะล่ะ
เนี่ยกูกัดให้แล้วต้นกูวิ่งมาดิ
มามามาแล้วมาเลยมาเลย
ที่มันยังมี
แล้ว
นิกโวหน่อยพี่นิก
ยังเก็บเธอ
ขึ้นไปค้ำดิพี่บอกฟารินแล้ว
จับแล้วเนี่ย
ยังมีรักเดียวเสมอทุกอย่าง
ในกลุ่มก่อนออกยิงดิออกในกลุ่ม
ไม่จากไปยังอยู่กับรักที่มี
ยิงเลย
ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจฉันยังซื่อสัตย์ยังไม่อาจรักใคร
ตายเลยเธอตาย
เฮ้ยไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วขึ้นมาตั้งบนเอาเลยหยุดหยุดหยุดแล้วเคลียร์ในกลุ่มหยุดแล้วเคลียร์ในกลุ่มหยุดแล้วเคลียร์ในกลุ่มปัดหน่อยช็อปช็อปโดนไปยิงโดนไปยิงเลนเจอร์เห็นไหม
หลังเลยมาหลัง
เลนเจอร์เห็นไหมเห็นเห็นเลนเจอร์ไหม
ตายแล้วตายเหี้ยมีพี่หน้าบ้าน
รักเธอ
เกมในกลุ่มมาเกมในกลุ่มเกมในกลุ่มยืนในแลน
ไหลดิไหลดิไหลดิไม่ต้อง
ไหลทำไมหน้าบ้านเข้าไม่ได้
มาแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เนี่ยแล้วดันออกมาดันออกมาหน้าบ้าน
ยิงแล้วยิงแล้ว
ไม่ต้องดันลง
เป็นต่อแล้วเป็นต่อแล้วเป็นต่อแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ดูดูฟังฟังดูว่า
หน่อยพี่นิก
ไอ้เหี้ยน้ำเงินน้ำเงินต่อห้าสี่ฮัลโหล
ไอ้ข้างล่างอ่ะไอ้ข้างล่างอ่ะขึ้นมาดิข้างล่างขึ้นมาดิจะดันมารับเฉย
เลยเลย
ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งดูข้างหน้าหน่อยว่าทางอยู่ไหนต๊อก เฮ้ยข้างหน้าวิ่งดิรอตายก่อนลูกตามทับ
นี่กูหน่อย
จับตอนไหนแล้วเจ้าอยู่หน้า
โอ้ยไม่ไม่มีโวอ่ะเหี้ย
ตัวคนเดียวฉันมีเธอคนเดียวเพราะ
ไอ้รู้รู้รู้
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เฟิร์สเฟิร์สเชื่อกูดีเฟิร์ส
ในจิตใจ
เข้าสามปิดโค้งปิดโค้งไปปิดโค้งเร็ว
รักเธอ รักเธอ
ไปปิดโค้งไปปิดโค้งเลยขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนนะไม่ damage ข้างล่างนะขึ้นข้างบนนะ
ก็มา
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ตัวคนเดียวฉันรักเธอคนเดียว
เข้าหินแล้วปิดหินเลยก็ได้เข้าหินแล้วปิดหินเลยก็ได้เร็วๆไล่ไปช่วยจับไปช่วยจับไปช่วยจับ
วิ่งมาเร็ว
โอ้ย
แค่แค่ถอยออกมาปิดหินเลยปิดหินเลยโอ้ยครับ
กูอยู่ในหินคนเดียวเลยดิ
ตีเฟิร์ส
ตีเหี้ย
จับธงแล้วจับธงแล้ว น้ำว่าไง
โอ้โห
เขายอมแล้ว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 เขาบอกให้จับก่อนแล้ว
เฮ้ยแล้วหุ่นที่อะไรเต็มเลยเนี่ย
เร็ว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 คุยทงมาก่อนไปบ้านหลักก่อน
โอ้เยอะเยอะ
เจอวะ
ไอ้ตัวมุดไปฆ่าไปยัง ไม่รู้ไม่ได้ดู
มีหินเข้าสองเข้า ไปแล้ว
ขวาหน่อยจับแล้วซ้าย
ฟินิก
มันไม่มีจีนีตามฮัลโหล
ทับเลยทับเลย
ยิงหมดยิงหมดให้หมดไอ้สัตว์
เฮ้ยยิงแล้วอย่าด่านิสัยไม่ดี
ก็หายตามไปใช่ป่ะ
ดีโวไหมหน่อยโอ้ ยายเกินดีโวตายไม่ดีเลย
กูกำลังคุยเข้าดงเลยเข้าดงเลย
แล้วยิงแล้วยิงซ้ายแล้ว
จับแล้วจับในสุดแล้วมา
ไปยิงไฟแทนเลย
หมดหมดหมดระยะหน่อย เออหมด
เฮ้ยไม่ได้ดิสมึงเลยนะกูไม่ได้ไปตรงมึงเลยนะก๊อฟ
เฮ้ยร้อนตัวไอ้สัส
ขวาขวาขวา เข้าดงเข้าดงขวา เจอมันอยู่ไหนหา ranger มันข้างบน ทับมาขวาบนทับมาขวาบนเร็วๆ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันโยงนะชาโดมันโยงนะ
รับรับ
น้ำถ้าน้ำไม่อยู่นะบ้านน้ำบอกด้วยนะ
น้ำก็อยู่เนี่ย
เออถ้าไม่อยู่อะบอกด้วย
เออ
ระเบิดระเบิดลุกระเบิดลุก
โอ้เอาลงหลุมทำไมเนี่ย
เต้นต่ำโชว์หมดอยู่
ตอมโชว์เวไดโนยิงหมดแล้วเนี่ย โอ้โมจังไอ้เหี้ยเปิดตาแหละ
โอ้ยแล้วติดพายุใครวะเนี่ย โอ้เบนดิ้งใครเนี่ย
เราไม่กดแล้วให้มันไม่ตาย
หมดแล้วไงต่อ
ติดแข็งตั้งแต่หน้า
ต่อดีต่อดีหลังนู้นนะ
แล้วเหรอ
ค้างไปเลยว่ะ
ตัวตีมันไหม
โอ้โหลุงเล็กต่อยกูสองตัวแม่เย็ด
กูดอกเขาไปฆ่าตัวจริง
เลยดิไม่มีใครจะกิ้งเลยอ่ะ
ไม่ได้มีประโยชน์เลยเซ็ง
กัดแล้วแล้วฮัลโหล
มึงก็รู้ตัวนี่แอน
เอายังจับให้
ไอ้นี่จับเลยจับเลย
เฮีย
อ้าวเฮีย
ดันไปลุงค้ำเลยลุงค้ำเลยลุงค้ำเลยลุงค้ำลุงค้ำ
หายหมดหมดหมด
ไอ้โดนจับไอ้โดนจับไอ้โดน
ไอ้กุ้ม
โอ้ยสตาร์ทิสเต็มเต็ม
ไปเลยไปเลยพี่ธงได้สบายแล้ว
ไปเยี่ยเบส
ยิงยิงในกลุ่มหรอยิงในกลุ่มอย่างเดียวหรอ
โดนจับโดนจับเหมือนกัน
พ้นทางธงพ้นธงพ้นธงพ้นธง
อุดให้หน่อย ไอ้หลูกปีวิ่ง
ไม่ไม่ได้วิ่งโดนยิงตาย
ไม่โดนยิงตาย มันมีป่วนอยู่ตัวเดียววัวหลอก
กูนี่แหละแหม
ไปเรายาก
เอาดิจากนี้มาแม่
ไปเร็ว
หางจุง
ในการฟีนิกซ์ไม่ไหวเหรอวะ
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วออก
เจ็บ
มาจับอยู่แล้วปัดมันดิปัดดิ
ออกเครื่อง ฟินิกซ์เราอยู่สองแล้ว
เข้าไปไปไป
เฮ้ย
โอ้โห
โดดไม่ไป
จับได้ปะ
จับได้แล้วเนี่ย
ระเบิดทิ้งเลยระเบิด
ยิงหมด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 แล้วยิงหมดแล้ว
ซ้ายซ้าย
ตายเขาหยิบ
ทำไม่ทัน
มามา
เขาหินเร็วเร็วเร็ว
ตัวสองตัวปล่อยไปเลย
ตาย
ไม่ตายหรอก
ไม่ตายไม่ตาย
มามาเย้ติดหนึ่งตัวตีตี
ตายเติมไปทองนะ
เย้มาตีไปเย้
ตายแล้วตาย
ก๊อปไปตีตัวนึงก๊อป
เฮ้ยไม่มาแล้วไม่เติมแล้วไม่เติมแล้ว เดี๋ยวไปดูรีโนต๊อกดูรีโน กดเมจิกแคนดี้ว่ะ
ไปแล้วทีเลยครับ
เออจับจับจับหน่อยจับหน่อย ไปสวนเลยไปสวนสวน
เอาวับชั้นหนึ่งดิ
วิดูชีโดนลุมอยู่ตัวนึง
เซ็งจัง
นู่นน่ะไอ้คุณน่ะ เดี๋ยวมันดังอยู่อ่ะ
หมดแล้ว
หมดยังจะได้ไม่กดลูกอม
หมดแล้ว
จับเขาเลย จับหน้าวับหน่อยจับหน้าวับก่อน
เล่นหน่อยกันเล่นบน
แล้วไปจับมันดิ
ด้านบนมีบาเรียไอ้เหี้ย
จับไปหา
แค่หินก่อนนะ
จะเตี้ยจะเตี้ย
ไม่ตีหินนะยังไม่ตีหินเร็วๆรีบเคลียร์ดิรีบเคลียร์ดิจับไว้ดิ
ไล่ทีละยัก
ให้มันดัน
ยิงหมดยิงหมด
ยิงหมดแล้ว
ตีหินตีหินตีหิน
ปานบีตี้หน่อยอยู่เปล่า
ล็อกตามเลยล็อกล็อกไม่ได้ตีจอตามเลยล็อกดูว่ามันวัดไหนมันตีตีตี เฮ้ยอย่าให้มันไปแจมนะ เฮ้ย
พี่วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้ว
เฮ้ยล็อกกันล็อกกัน
ลากเข้าหินไปตัว
ตามเลยล็อกตามเลยตามเลย
ปล้นหมดแล้ว
เป๊กเป๊กเป๊กตัวนึงนุ๊ก
เฮ้ยมันปิดธงมันจะปิดธง